สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเรื่องกัญชง หรือ Cannabis sativa L subspecies sativa กัญชงนะคะ เป็นพืชที่มีประวัติการใช้ประโยชน์มาอย่างยาวนาน ถือเป็นพืชที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูง และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ทั้งทางด้านอุตสาหกรรม อาหาร ยา และเครื่องสำอาง ในปัจจุบันมีความสนใจเกี่ยวกับกัญชงเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีการค้นพบคุณสมบัติทางการแพทย์ และประโยชน์ทางสุขภาพจากสาร CBD ซึ่งเป็นสารที่พบในกัญชง อีกทั้งยังเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ง่าย มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทำให้เป็นพืชที่มีศักยภาพในการพัฒนาเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ในอนาคต
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะ กัญชง ชื่อสามัญ Hemp กัญชง ชื่อวิทยาศาสตร์ Cannabis sativa L. Subspecies sativa จัดอยู่ในวงศ์กัญชา Cannabaceae ค่ะ ลักษณะของต้นกัญชง จัดเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุกที่มีอายุเพียงปีเดียว ลำต้นเป็นสีเขียวตั้งตรง มีความสูงประมาณ 1-6 เมตร มีระบบรากเป็นรากแก้ว และมีรากแขนงเป็นจำนวนมากค่ะ การปลูกต้นกัญชงจะปลูกด้วยการใช้เมล็ด สามารถเก็บเกี่ยวได้เมื่อต้นอายุ 3-4 เดือน กัญชงเป็นพืชที่มีแหล่งกำเนิดในเอเชียกลาง และแพร่กระจายไปสู่เอเชียตะวันออก อินเดีย และในทวีปยุโรปค่ะ ลักษณะของใบกัญชงนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยว แผ่นใบแก่แยกเป็นแฉกประมาณ 7-9 แฉก ก้านใบยาวประมาณ 2-7 เซนติเมตร การเรียงตัวของใบค่อนข้างห่าง ขอบใบจักเป็นฟันเลื่อย และเว้าลึกจนถึงโคนใบ ปลายใบสอบและเรียวแหลมค่ะ เมื่อมีการสร้างดอกจำนวนแฉกของใบจะลดลงตามลำดับค่ะ ลักษณะของดอกกัญชงนะคะ ออกดอกเป็นช่อ และตามซอกใบและปลายยอด ดอกมีลักษณะเล็กสีขาว มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2-4 มิลลิเมตร ดอกเป็นแบบแยกเพศและอยู่ต่างต้นกัน ช่อดอกเพศผู้จะเป็นแบบแพนิเคิลประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยง 5 กลีบ แยกจากกันเป็นอิสระ และมีสีเขียวอมเหลือง มีเกสรเพศผู้ 5 อัน มีระยะเวลาจากการบานประมาณ 2 เดือนค่ะ ดอกเพศเมียจะเกิดตามซอกใบและปลายยอด ในบริเวณช่อ ดอกจะอัดกันแน่น ช่อดอกจะเป็นแบบสไปค์ค่ะ ประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยง สีเขียว เข้ม หุ้มรังไข่ไว้ภายในสติกมา 2 อัน มีสีน้ำตาลแดง อายุของดอกค่อนข้างสั้นประมาณ 3-4 สัปดาห์ก็จะติดผลค่ะ ลักษณะของเมล็ดกัญชง ผลเป็นเมล็ดแห้งสีเทา มีลักษณะเป็นรูปไข่ ผิวเรียบเป็นมัน และมีลายประสีน้ำตาล เมื่อแห้งจะเป็นสีเทา ภายในเมล็ดมีอาหารสะสมจำพวกแป้งและไขมันอัดแน่น โดยมีน้ำมันถึง 29-34% มีไขมันชนิดไม่อิ่มตัวสูง ประกอบไปด้วย ไลโนเลอิกแอซิด 54-60% และโอเลอิกแอซิด 11-13% ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยา 1. เมล็ดกัญชง เมล็ดกัญชงนะคะ มีกรดไขมันโอเมก้า 3 และ 6 ซึ่งมีประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดการอักเสบ สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย และยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นวิตามิน E ที่ป้องกันความเสียหายของเซลล์ และลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง 2. น้ำมันเมล็ดกัญชง น้ำมันเมล็ดกัญชงนะคะ จะช่วยบำรุงผิวพรรณ ลดอาการแห้งและคันบนผิวหนัง อีกทั้งยังสามารถใช้รักษาโรคผิวหนังได้ เช่นโรคสะเก็ดเงิน 3. คือดอกและใบของกัญชง ดอกและใบของกัญชงนะคะ เป็นส่วนที่มีสาร CBD เข้มข้น สรรพคุณก็คือต้านอาการชัก ลดความวิตกกังวล ต้านการอักเสบ บรรเทาอาการปวด และต้านอาการคลื่นไส้เป็นต้นค่ะ 4 นะคะ คือลำต้นของกัญชง ลำต้นของกัญชงนะคะนำมาสกัดเส้นใยเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ เช่น ผ้าพันแผล เสื้อผ้าทางการแพทย์ที่มีคุณสมบัติในการต้านเชื้อจุลชีพ 4 นะคะ คือรากกัญชง รากกัญชงนะคะมีเป็นสารประกอบฟีนอลและเทอร์ปีนอยด์ที่เชื่อว่ามีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบและบรรเทาอาการปวดค่ะ
การเพาะปลูก การปลูกกัญชงเพื่อผลิตเส้นใยจำเป็นต้องปลูกให้ชิดกัน โดยระยะการปลูกที่เหมาะสมคือ 10 เซนติเมตร เพื่อให้ลำต้นสูงไม่มีการแตกกิ่งค่ะ ในทางตรงกันข้าม หากเป็นการปลูกเพื่อผลิตเมล็ด จะต้องปลูกให้มีระยะห่างออกไป เพื่อให้ต้นกัญชงมีการแตกกิ่งมาก เพื่อให้มีการติดดอกออกผลมากขึ้น และพบว่าการใส่ปุ๋ยทำให้ต้นกัญชงมีการเจริญเติบโตและผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ การเก็บเกี่ยวนะคะ ชาวเขาทางภาคเหนือนิยมเก็บเส้นใยจากลำต้นของต้นเพศผู้ เมื่อออกดอกใหม่ๆ มีอายุประมาณ 3-4 เดือน เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าว เส้นใยจะมีความเหนียว เบา และเป็นสีขาว เหมาะสำหรับการใช้เป็นเส้นใยทอผ้า ส่วนต้นตัวเมียที่ชาวเขาต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อไปนั้นเก็บเกี่ยวเมื่ออายุประมาณ 110-140 วัน เนื่องจากต้องมีการเก็บเมล็ดให้เรียบร้อยค่ะ
องค์ประกอบสำคัญของกัญชงนะคะ มีเตตระไฮโดรแคนนาบินอลหรือ THC มีสูตรโมเลกุลเป็น C2H2O มีมวลโมเลกุล 314.46 มีจุดเดือดที่ 200 องศาเซลเซียส ไม่ค่อยละลายน้ำ โดยสามารถละลายน้ำได้เพียง 2.8 กรัมต่อลิตรเท่านั้น แต่ละลายในตัวทำละลายพวกแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำมันได้ดี ต่อมานะคะจะเป็นแคนนาบิเดียลหรือว่า CBD มีสูตรโครงสร้างทางเคมีดังภาพ 1D จะเป็นสารต้นทางที่จะใช้ในการสร้างสาร THC และสาร THC บางส่วนจะเกิดการออกซิเดชันกับออกซิเจนทำให้เปลี่ยนไปเป็นสาร CBN ดังภาพ 1C ซึ่งในภาพ 1C นี้ก็ถือว่าเป็นสารเสพติดด้วยเช่นกันค่ะ
ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา Analgesic Effect กัญชงมีฤทธิ์ระงับปวดโดยกระตุ้นระบบเอนโดแคนนาบินอยด์ โดย CBD สามารถเพิ่มระดับของแอนาดาไมด์ซึ่งเป็นสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมความเจ็บปวด ทำให้รู้สึกเจ็บปวดน้อยลง CBD ยังช่วยลดการกระตุ้นของเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวด มีประโยชน์ในผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บปวดเรื้อรัง เช่น อาการเจ็บปวดจากโรคปลายประสาทอักเสบค่ะ Anti-inflammatory effect สาร CBD ในกัญชงมีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่โดดเด่น โดยสามารถลดการปล่อยสารไซโตไคน์ที่เป็นสารก่อการอักเสบในร่างกาย เช่น อินเตอร์ลิวคิน 1 เบต้า อินเตอร์ลิวคิน 6 และ TNF อัลฟา ทำให้ลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในโรคต่างๆ เช่น โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์และโรคลำไส้อักเสบค่ะ Anticonvulsant effect มีการค้นพบว่า CBD มีศักยภาพในการต้านการชัก และลดความถี่ของอาการชักในผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักที่ดื้อต่อการรักษาด้วยยาต้านชักมาตรฐานค่ะ Antioxidant Effect กัญชงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะสาร CBD ที่สามารถลด Oxidative Stress ในเซลล์ได้ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด เบาหวาน และมะเร็ง การลดระดับของอนุมูลอิสระนี้ช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์และเนื้อเยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ Anti-Cancer Effect มีการศึกษาในหลอดทดลองและสัตว์ทดลองที่แสดงให้เห็นว่า CBD ในกัญชงสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งหลายชนิดได้ เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด และมะเร็งต่อมลูกหมาก โดยกลไกหลักคือการกระตุ้นให้เกิดการตายของเซลล์ การยับยั้งการสร้างหลอดเลือดใหม่ และการลดการอักเสบในเนื้อเยื่อมะเร็งค่ะ Anxiolytic and Antidepressant Effect CBD ในกัญชงมีฤทธิ์ช่วยลดอาการวิตกกังวลและซึมเศร้าโดยผ่านการกระตุ้นตัวรับเซโรโทนิน ซึ่งเป็นตัวรับที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์และความรู้สึก การศึกษาแสดงให้เห็นว่า CBD สามารถลดอาการวิตกกังวลในผู้ป่วยที่มีภาวะวิตกกังวลทั่วไป และภาวะซึมเศร้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ Neuroprotective Effect CBD มีศักยภาพในการปกป้องเซลล์ประสาทจากความเสียหาย โดยสามารถลดการเกิดกระบวนการอักเสบและอนุมูลอิสระในสมองได้ ซึ่งช่วยป้องกันการเกิดโรคทางระบบประสาท เช่น โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน และโรคประสาทเสื่อมจากอุบัติเหตุทางสมองค่ะ
การศึกษาทาง Preclinic นะคะ หรือ Preclinical Study แบบ in vitro เรามีการศึกษาสารสกัดกัญชงนะคะ ว่ามีฤทธิ์การต้านการอักเสบ และมีการรักษาบาดแผลที่เหงือกได้ดีหรือไม่ โดยเราแบ่งการรักษาเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 คือเราดูการลดการอักเสบ ส่วนที่ 2 คือดูการรักษาบาดแผลที่เหงือก และส่วนที่ 3 คือเราทดสอบความเป็นพิษต่อเซลล์ค่ะ ส่วนแรกนะคะ การลดการอักเสบ มีการในการศึกษาใช้เซลล์แมคโครฟาจของหนูที่ถูกกระตุ้นด้วย ลิโปโพลีแซคคาไรด์ซึ่งเป็นโมเลกุลที่กระตุ้นการอักเสบ จากนั้นใช้ ELISA เพื่อวัดการผลิตสาร TNF alpha และ IL-1 beta 2 นะคะก็คือการรักษาบาดแผลที่เหงือก โดยเราทำการทดลองโดยการทดสอบการสมานแผลที่เซลล์ไฟโบบลาสต์ของเหงือกมนุษย์ เพื่อประเมินการรักษาแผลของสารสกัดกัญชง 3. การทดสอบความเป็นพิษต่อเซลล์ ใช้การทดสอบ MTT เพื่อประเมินความเป็นพิษต่อเซลล์ของสารสกัดกัญชงค่ะ โดยบทสรุปนะคะ เราพบว่าการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากกัญชง หรือ CBD สามารถยับยั้งการผลิต TNF alpha และ IL-1 beta ได้ ซึ่งสารสองตัวนี้นะคะ เป็นตัวกระตุ้นการอักเสบในเซลล์แมคโครฟาจและส่งเสริมการรักษาบาดแผลในเซลล์เหงือกได้ ผลการวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่าสารสกัดจากกัญชงหรือ CBD อาจเป็นประโยชน์ในการรักษาการอักเสบและแผลในช่องปากค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทดลอง Preclinical Study แบบ in vivo 1. การทดลองเกี่ยวกับฤทธิ์ต้านการอักเสบ โดยเรามีการทดลองในหนูนะคะ โดยหนูถูกกระตุ้นให้เกิดการอักเสบด้วยสารเคมี พบว่าสารสกัดกัญชงสามารถลบอาการบวมและการอักเสบได้ โดยการยับยั้งการผลิตไซโตไคน์และสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ เช่น TNF alpha 2. การทดลองเกี่ยวกับฤทธิ์ต้านอาการชัก โดยในการศึกษาของ CBD นะคะ เรามีหนูที่เกิดอาการชักด้วย PTZ ผลในการทดลองพบว่าสารสกัดกัญชงสามารถลดความถี่และความรุนแรงของอาการชักได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่มีความรุนแรงต่อระบบประสาทส่วนกลางค่ะ 3. การทดลองเกี่ยวกับผลต่อระบบประสาท โดยในการทดลองนะคะ เราใช้หนูที่ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดอาการบาดเจ็บในสมอง เช่น โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน และมีการให้ CBD พบว่าสามารถช่วยลดการตายของเซลล์ประสาท ลดการสะสมของโปรตีนเบต้าอะไมลอยด์และลดการอักเสบในสมองได้อย่างมีนัยสำคัญ 4. การทดลองเกี่ยวกับฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง ในการทดลองนะคะ หนูจะได้รับการปลูกถ่ายเซลล์มะเร็ง เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก เราพบว่าสารสกัดกัญชงสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกได้ ลดการลุกลามของเซลล์มะเร็ง และส่งเสริมการตายให้มีการตายของเซลล์มะเร็งมากขึ้น โดยผ่านกระบวนการอะพอพโทซิสได้ นอกจากนี้นะคะ กัญชงยังสามารถเสริมฤทธิ์ในยาต้านมะเร็งบางชนิดได้อีกด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะ Clinical Trial 1. การทดลองในผู้ป่วยโรคลมชัก ศึกษาประสิทธิภาพของสาร CBD ในการลดจำนวนครั้งของอาการชักในผู้ป่วยที่มีภาวะโรคลมชัก เช่น LGS Dravet Syndrome จากผลการทดลองแสดงให้เห็นว่า CBD สามารถลดจำนวนครั้งของอาการชักได้อย่างมีนัยสำคัญ และได้รับการอนุมัติจาก FDA ให้ใช้เป็นยารักษาโรคลมชักแบบ Epidiolex ในบางกรณีค่ะ 2. การทดลองในผู้ป่วยโรควิตกกังวลและซึมเศร้า ศึกษาประสิทธิภาพของสาร CBD ในการลดอาการวิตกกังวลและซึมเศร้าในผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าว เช่น GAD และ SAD จากการทดลองแสดงให้เห็นว่า CBD สามารถลดอาการวิตกกังวลและปรับปรุงอารมณ์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่มีความวิตกกังวลต่อการพูดในที่สาธารณะ หรือในการประเมินการทดสอบทางจิตวิทยาค่ะ 3. การทดลองในผู้ป่วยพาร์กินสัน ประเมินประสิทธิภาพของ CBD ในการลดอาการต่างๆของโรคพาร์กินสัน เช่น การสั่น และความแข็งตัวของกล้ามเนื้อ จากการทดลองพบว่า CBD สามารถช่วยลดอาการวิตกกังวลและเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยที่เป็นโรคพาร์กินสัน แต่อาจจะไม่มีผลชัดเจนต่ออาการมอเตอร์บางประเภทค่ะ 4. การทดลองในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ศึกษาผลของสารสกัดจากกัญชงในการลดอาการปวดจากโรคต่างๆ เช่น ปวดจากโรคข้ออักเสบ ปวดจากนิวโรพาติก หรือปวดที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง จากการทดลองหลายครั้งแสดงให้เห็นว่า CBD สามารถช่วยลดอาการปวดและเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้ และยามีผลข้างเคียงน้อยเมื่อเทียบกับยากลุ่มโอปิออยด์ค่ะ 5. การทดลองในผู้ป่วย Addiction ศึกษาประสิทธิภาพของ CBD ในการช่วยลดความอยากเสพสารเสพติด เช่น โอปิออยด์หรือบุหรี่ จากผลการทดลองแสดงให้เห็นว่า CBD อาจช่วยลดความอยากเสพสารเสพติดและลดอาการถอนตัวในผู้ป่วยที่กำลังหยุดยาได้ 6. การทดลองในผู้ป่วยโรคระบบผิวหนัง ศึกษาสารสกัดจากกัญชงในการรักษาโรคผิวหนัง เช่น โรคสะเก็ดเงิน ผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือสิว จากการทดลองแสดงให้เห็นว่า CBD มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ และอาจช่วยลดความรุนแรงของระบบผิวหนังบางประเภทได้ค่ะ
การทดสอบความเป็นพิษนะคะ เราแบ่งเป็นแบบ acute และแบบ chronic แบบ acute toxicity testing เกิดจากอาการของพิษนะคะ มักจะเกิดขึ้นทันที หรือภายในไม่กี่ชั่วโมง หลังจากได้รับสารสกัดกัญชง ในปริมาณที่สูงมากจนเกินไป โดยจะกระทบระบบหลาย ๆ ระบบค่ะ โดยอาการของระบบประสาทนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาการง่วงนอน ซึมเศร้า เสียการทรงตัว อาการทางระบบทางเดินอาหาร คือคลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร อาการของระบบทางเดินหายใจ คืออาจจะหายใจถี่ขึ้นหรือตื้นขึ้น มีการหอบเหนื่อย อาการทางระบบหลอดเลือดและหัวใจ หัวใจจะเต้นเร็วขึ้นหรือช้าลง ความดันโลหิตอาจจะสูงขึ้นหรือว่าต่ำลง อาการทางจิตเวช มีความวิตกกังวล มีอาการสับสนและอาการหลอน ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ chronic toxicity testing ค่ะ โดยอาการของพิษเรื้อรังนะคะ มักจะเกิดขึ้นจากสารสกัดของกัญชงที่ได้รับในปริมาณน้อย แต่ได้รับอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานค่ะ โดยอาการทางระบบประสาท การทำงานของสมองนะคะ จะไม่ดีค่ะ จะมีอาการเช่นความจำเสื่อม สมาธิสั้น อาการทางระบบทางเดินอาหาร จะเกิดความผิดปกติของตับและลำไส้ค่ะ ส่งผลให้เกิดอาการท้องผูก ท้องเสียเรื้อรัง มีการเพิ่มขึ้นของเอนไซม์ต่างๆในตับ เช่น ALT AST อาการทางระบบหลอดเลือดและหัวใจนะคะ ส่งผลให้เกิดความดันโลหิตสูงเรื้อรัง เพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือด อาการทางระบบฮอร์โมนเมตาบอลิซึมนะคะ จะส่งผลให้เกิดความผิดปกติของต่อมไร้ท่อ ทำให้เกิดการแปรปรวนของฮอร์โมน และอย่างสุดท้ายนะคะ คืออาการทางระบบภูมิคุ้มกัน การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันจะลดลงค่ะ ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ โดยปัจจัยนะคะที่จะส่งผลให้เกิด Toxic Symptom ก็คือ 1. ปริมาณสารที่ได้รับค่ะ ยิ่งได้รับสารมากก็จะมีโอกาสเกิดอาการต่างๆได้มาก 2. รูปแบบของสารค่ะ ถ้าสารได้รับจากการฉีด ก็มีโอกาสที่จะออกฤทธิ์ได้เร็ว แล้วก็ได้ไวกว่าการรับประทานสารเข้าไป 3. คือปัจจัยของบุคคล เพศ อายุ น้ำหนัก เป็นต้นค่ะ และส่วนที่ 4 คือปฏิกิริยาร่วมกับยาอื่น หากมีการรับประทานยามากกว่า 2 ตัวขึ้นไปค่ะ
รูปแบบผลิตภัณฑ์ ข้อบ่งใช้ ขนาดและวิธีใช้ แคนนาบินอลกับเครื่องสำอาง กฎหมายในประเทศไทยเปิดให้ใช้ CBD ในเครื่องสำอางพร้อมใช้ทุกประเภทได้ไม่เกิน 1.0% โดยห้ามใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในช่องปาก หรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้บริเวณจุดซ่อนเร้น วัตถุดิบที่ใช้ต้องมี THC ไม่ปนเปื้อนไม่เกิน 0.2% และในกรณีเครื่องสำอางพร้อมใช้รูปแบบน้ำมันหรือซอฟต์เจลาตินแคปซูล จะต้องมีสาร THC ปนเปื้อนได้ไม่เกิน 0.001% ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มี CBD เป็นส่วนประกอบ เช่น ครีม โลชั่น สบู่ แชมพู ลิปบาล์ม รวมทั้งผลิตภัณฑ์สมุนไพร เช่น ยาหม่องค่ะ
ข้อห้ามใช้นะคะ ควรระวังในผู้ที่แพ้สารประกอบในกัญชง สตรีมีครรภ์และหรือให้นมบุตร ผู้ที่มีประวัติความผิดปกติทางจิต Side Effect นะคะ คือมีอาการง่วงนอน อาการคลื่นไส้ ท้องเสีย อาการปากแห้ง ผลกระทบต่อการทำงานของตับ ข้อควรระวังในการใช้สารกัญชงนะคะ ก็คือระวังถ้าจะใช้ร่วมกับยาตัวอื่น ระวังถ้าจะใช้ในผู้ป่วยที่มีโรคตับ แล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็น Drug Interaction ค่ะ คือควรจะระวังนะคะว่าจะเกิด Drug Interaction กับยาต่อไปนี้ค่ะ ยาต้านชัก ยาต้านเกล็ดเลือด ยาสลายลิ่มเลือด ยาต้านซึมเศร้า และยารักษาเกี่ยวกับโรคจิต และยาลดความดันโลหิตค่ะ
การควบคุมคุณภาพ 1. การควบคุมการปลูกและการเก็บเกี่ยว กัญชงจะต้องปลูกในพื้นที่ที่มีการควบคุมคุณภาพดิน น้ำ และสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงและปลอดจากสารเคมีตกค้าง การเก็บเกี่ยวจะต้องทำในระยะเวลาที่เหมาะสม เพื่อรักษาปริมาณสารแคนนาบินอยด์ เช่น CBD ให้อยู่ในระดับที่ต้องการ ควบคู่ไปกับการป้องกันการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมภายนอก 2. การตรวจสอบปริมาณสารแคนนาบินอยด์ ซึ่งผลิตภัณฑ์จากกัญชงจะต้องมีการทดสอบหาปริมาณของสารแคนนาบินอยด์ เช่น CBD และ THC เพื่อให้แน่ใจว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดตามกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง THC ที่ต้องมีปริมาณต่ำกว่า 0.3% ตามข้อกำหนดในหลายประเทศ การทดสอบนี้มักใช้เทคนิคทางเคมี เช่น HPLC เพื่อวิเคราะห์หาส่วนประกอบทางเคมีค่ะ 3. การทดสอบสารปนเปื้อน จำเป็นต้องมีการตรวจสอบสารปนเปื้อนที่อาจเกิดขึ้นในกระบวนการการผลิต เช่น ยาฆ่าแมลง โลหะหนัก สารพิษจากเชื้อรา และจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรค ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค การตรวจสอบสามารถทำได้ด้วยวิธี ICP-MS หรือ LCMS 4. การตรวจสอบความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์จากกัญชง เช่น น้ำมัน CBD ครีม หรืออาหารเสริม จะต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยในด้านต่างๆ เช่น การทดสอบความคงตัว เพื่อประเมินอายุการเก็บเกี่ยว รักษา และการเสื่อมสภาพของผลิตภัณฑ์เมื่อเก็บในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน เช่น อุณหภูมิ ความชื้น และแสงสว่างค่ะ 5. การรับรองมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์จากกัญชงควรได้รับการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ เช่น GMP เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผ่านกระบวนการผลิตที่มาตรฐานและปลอดภัยค่ะ 6. การติดตามและการตรวจสอบย้อนกลับ การควบคุมคุณภาพของกัญชงยังรวมถึงการจัดการข้อมูลการผลิตที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ เพื่อให้ทราบแหล่งที่มาของวัตถุดิบ กระบวนการผลิต และข้อมูลการทดสอบคุณภาพของแต่ละผลิตภัณฑ์ของแต่ละล็อตในผลิตภัณฑ์ ซึ่งช่วยให้สามารถจัดการกับปัญหาหรือการเรียกคืนสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สรุปนะคะ กัญชงมีศักยภาพในการเป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ในด้านการแพทย์ สุขภาพ และอุตสาหกรรม โดยเฉพาะสาร CBD ที่มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบ ช่วยลดความเจ็บปวด และปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย มีการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการแพทย์ทางเลือก แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีข้อควรพิจารณาเพิ่มเติม เช่น จำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม การควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ การให้ความรู้แก่ผู้บริโภค และการปรับปรุงกฎหมายและข้อกำหนดต่างๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ